ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูตัวเดียวอันเดียวพี่น้องตุ๋นตุ๋นตัวเดียวอันเดียวนะครับเนาะตุ๋นไปเปื่อยเลยพี่น้องตุ๋นประมาณสี่ชั่วโมงมื้อนี้ครับตุ๋นเตาฟืนนะครับเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งปิดเปื่อยครับมื้อนี้มีไข่ครับแล้วก็มีตัวมันครับผมนี่ปิดเปื่อยเลยครับแต่ว่าลืมหั่นมากครับพี่น้องมื้อนี้ลืมหั่นมากกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆต้มสมนะครับเนาะมื้อนี้ใส่พริกเขียวเข้าไปนะครับมีพริกเขียวพริกแดงผสมกันนะครับผมสำหรับผักแกงเลยเป็นผักสดต้นหอมกระเทียมพริกเกลือเหรอครับผมมาๆพี่น้อง บ่ว่าไรห้างครับผมคำแหลกแขกมันครับแซ่บเหมือนกันครับ ขออนุญาต กินไข่ก่อนนะครับนี่เป็นไข่นะครับเนาะ ตัวเดียวอันเดียวหากินยากพี่น้องหมดตัวมีอันเดียว <laughs> เปื่อยได้ดีครับ นุ่ม หอม ลืมมันไก่มากพี่น้อง ปัจจุบันไก่มันเนี่ยมาตัดที่แรก บางพี่น้อง เปื่อยดีครับเพื่อน เอามือบีบมือหยิกกระวัก นี่นะครับ เป็นเอ็นนะครับเนาะ กรุบกรุบดีดี อืม วันนี้บรรยากาศอยู่ สวนหมกม่วงด้วยครับ โอ้ เพิ่นพี่น้องบ่ได้เอามีดมาเนาะเพิ่น <laughs> สีเขาสีอะไรครับ จับขี่เขาเลยครับ เปื่อยสุดยอดเลยครับ อืม สุดยอด เขาดีขนาดครับกับกระเทียม กับพริกสดนะครับเนาะ แซ่บครับ ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บได้พี่น้อง เป็นต้มแซ่บก็แซ่บสดน้ำเนาะ ใส่ต้มแซ่บใส่เพียน้ำจักหน่อยขมๆครับสดน้ำโอ้เอิ้นฮ้อน โอ้ <laughs> มันเป็นหนังพี่น้อง เทั้งหนังเทั้งเอ็น โอ้ยพุ่นน่ะ อู้น้ำจิ้มก็สุดยอดครับ ซีดซาดดีดีครับพี่น้อง <laughs> น้ำจิ้มซีดซาด อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเนาะครับสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่ไปตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมื้อม่ามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผม ขอบคุณที่เกียรติมาติดตามรับชมครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพอคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายครับ